ทุกคนถามว่าหนูเลี้ยงงูเลี้ยงยังไงนะคะ ทุกคนไม่เคยเห็นเลย ก็คือเลี้ยงบนห้องนะคะ แบบนี้น้องก็จะมีตู้กระจก แล้วก็เอ่มจะมีอีตัวนี้ให้น้องนะคะ เป็นกากขี้เลื่อย อันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเล่นข้างบนกันนะคะ นี่เลยน้องคำแก้ว ตะกี้พูดผิดว่าจะขึ้นไปเล่นขึ้นไปที่ไหนไม่รู้บ้านมีสองชั้น อันนี้หมายถึงว่าลงมาออกมาเล่นข้างนอกนะคะอุ้ยน้องดีใจมากเลยทุกคนดูสิ ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ หมูดีใจหรือคนดีใจวะ พี่เห็นไหมทุกคนบอกว่าให้เอาไปปล่อยกันแค่น้องไม่รู้จักหญ้าเลยนี่เห็นปะเห็นปะน้องตกใจหญ้าเห็นไหม ดูซูมซูมดูน้องดิน้องไม่กล้าลง ไม่กล้าลงจากหญ้าเลยเห็นนะ เห็นปะไม่กล้าลงจากหญ้า นี่คือธรรมชาติของเขาแต่เขา เขาอยู่ธรรมชาติของเขาคืออยู่ในกล่องอยู่ในขี้เลื่อยนะคะทุกคน
ให้มันลง
เขากำลัง
ทำไมไม่
เขากำลังทำใจอยู่ ไม่เอาเขาจะขึ้นอยู่บนแขนแม่ของเขา ไปเร็วไปเล่น เขาไม่เคยออกมาเล่นเลย ไปเล่นเร็วเดี๋ยวแม่พามาเล่นบ่อยๆนะกับมันนี่กับชาแนล ไป ไปเลย เห็นไหมน้องกลัวนะเนี่ย ตีกลิ่นคนมากกว่า ไปเลยคำแก้วไปเลย ไปเลยอยู่นี่แล้วไปเลย เล่นได้ <laughs>